ปลดล็อกการขุดฟอสซิลบนหุบเขา อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย มีเขี้ยวแบบแหลมๆ รางวัลทัวร์นาเมนต์ท้องฟ้า คืออะไรเอ่ย เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะแปงนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้นี่เราก็จะมาทำการเปิดกล่องไดโนเสาร์ตัวใหม่สองตัว แล้วก็จะมาทำการเปลี่ยนร่างเจ้าสเตโกซอรัสให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดสุดโหดมากกว่าเดิม และจะมาทำการต่อสู้ในบอลลูนศึกท้องฟ้ากันด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้จะน่าสนุกตื่นเต้นแค่ไหน เดี๋ยวเราก็ขอทำการเปิดกล่องตรงนี้ก่อน กล่องเจ้าหุ่นยนต์ ยี่สิบสาม ชั่วโมง จัดไปเลยเพื่อนดูสิ เฮ้ยได้อะไรเอ่ยกระดูก อือหือชิ้นส่วนหุ่นยนต์ แล้วก็ได้เงินพันหกได้เพชรหรือเปล่าไม่ได้ มาแล้วก็ตอนนี้นี่ถึงเวลาการฟักไข่ ออกมาเป็นตัวอะไรเอ่ยว้าย ไดเมโทดอนยอดเยี่ยม เจ้าตัวนี้นี่ราคาแพงสุดๆ แม่กว่าจะหาได้แต่ละตัว ได้มาจากไข่ก็ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว จะว่าไปตอนนี้นี่ เดี๋ยวขอดูภารกิจ อืม เราจะต้องอัปเกรดเจ้าโปรโตเซราทอปให้เป็นเลเวลสามใช่ไหม เจ้าโปรโตเซราทอปรวมกัน เปลี่ยนร่างสามเลยเพื่อน โอ้โห หน้าตานี่อย่างกับมังกรนะผม ร่างสามนี่เหมาะแก่การต่อสู้หรือยังนะ ไม่แน่ใจ เอาละผ่านภารกิจกลายเป็นเลเวลห้าสิบเอ็ดแล้วก็ต้องการไดโนเสาร์ตัวใหม่สองตัว ออกมาได้เลยเพื่อนเจ้าอามากาซอรัส โอ้โห ไดโนเสาร์คอยาวตัวใหม่ครับผม เจ้าตัวนี้นี่มีหนามตรงคอที่ค่อนข้างจะสวยงาม ขอดูร่างมันนิดหนึ่ง นี่ยิ่งโตนี่คอจะยิ่งสั้นแล้วก็หนามจะยิ่งเยอะ คอสั้นแต่ปากกว้างมากขึ้น อืมเป็นตัวประหลาดที่เฮ้ยน่ากลัว ไดโนเสาร์กินเนื้อตัวใหม่ ออกมาเลยเพื่อน เซราโทซอรัส โอ้โห แม่ร่าง baby น่ารักจริงๆ เจ้าตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ที่เอ่อหัวนี่เหมือนจะมีหนามหนามดูร่างเติบโตหน่อยซิยิ่งโตขึ้น แม่ฟันแล้วก็หนามบนหัวจะยิ่งแหลมคม แล้วก็เริ่มจะอวบอ้วน กลายเป็นสัตว์ประหลาด มาผ่านภารกิจ อุ้ยเฮ้ย รู้สึกว่าจากเลเวลห้าสิบสองอุ้ยห้าสิบสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก เอ้ย ขุดยังสถานที่ใหม่ได้เลยนี่ แล้วคราวนี้ อุ้ย อัปเกรดเซราโทซอรัสเลเวลสาม มีไดโนเสาร์ตัวใหม่อีกสองตัว อัปเกรดสเตโกซอรัสเลเวลห้า โอ้ พอดิบพอดี เจ้าตัวนี้เลือด หกสิบห้า โจมตี สามสิบหก ยังไม่ได้เก่งกาจเฮ้ย speed นี่เยอะอยู่นะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เลือดค่อนข้างจะเยอะ แม่ defense น้อยแต่ว่า attack ก็พอสมควร มาฟักไข่รอไปก่อน ไม่อีก สิบสอง ชั่วโมง สำหรับตอนนี้เจ้าสเตโกซอรัสนี่มาก่อนเพื่อน อุ้ยเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเราจะต้องทำการรวมร่างเจ้าสเตโก อย่างที่บอก เอาละรวมกันเลยเพื่อน กลายเป็นร่างที่สี่ครับผม อุ้ยเจ้าสามตา เจ้าสเตโกกำลังจะเป็นร่างที่ห้าจับตาดูกันให้ดี รวมร่างเจ้าสเตโกซอรัสร่างที่ห้าต้องมาแล้วเพื่อน ออกมาเป็นโอ้โหสเตโกปากจระเข้ อุ้ยตัวนี้นี่น่ากลัว มีหลังที่ใหญ่โต ดวงตาเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ดวง หนามตรงหางนี่ใครเจอก็ต้องตายแน่นอน และเราก็ผ่านภารกิจพอดี ไหนดูซิเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม อุ้ย Attack สี่สิบสี่ ใช้ได้ Defense ก็ สี่สิบ อืม ได้ทั้งรุกทั้งรับ โหดเอาเรื่องนะเนี่ย เจ้าตัวนี้ นี่ เจ้าตัวใหม่ของเรา เห็นหน้าชัดๆ เออ ใช่ พี่จะบอกว่า เห็นเจ้าแอมโมไนท์ของพี่หรือเปล่า แม่พอเราเอาไปฝึกมาแล้วนี่ หน้าตาของมันก็ดวงตาจะถลนแบบนี้เลยนะ มาสำหรับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็เล่น Sky Tournament กันหน่อยสิ เอาละจัดตัวโหดๆไปครับผม นี่ Attack โหดครับผมตอนนี้ ลุย อู้คู่ต่อสู้ไม่โหดมาก เราจะต้องเอาชนะให้ได้ มีสมาธิกันนิดหนึ่งจรึบยี่สิบสี่จรึบยี่สิบสองเลือดฉันเยอะ อือหือ โดนกลับ เอ้ยสี่สิบหก ขอให้ได้แบบว่า critical รับรองว่าเก่ง เอาละฟรึบ มาแค่นี้ก็สี่สิบเจ็ด อุ้ย ลุยไปเรื่อยๆฟราบสามสิบหกไปดิฟรึบ เออคราวนี้โจมตีห้าสิบเก้า มา อืม เดี๋ยวเราจะต้องรีบสังหารเจ้าตัวนี้ สามสิบหกโอ้ยห้าสิบเก้าเหมือนเดิม แม่พลังโคตรเก่งวิ victory ศัตรูหนีไปแล้ว เราต้องชนะห้าครั้งถึงจะได้กล่องสมบัติอะไรสักอย่างข้างบนเห็นไหมเอาละคราวนี้โอ้เจ้าตัวเล็กสเตโกสามสิบสามอื้อหือ โจมตีห้าสิบสองไปก่อน ดูสิโจมตียี่สิบเอ็ด แม่ defense โหดเจ้าตัวนี้ อืมอืมสามสิบเก้า อุ้ยสี่สิบสองอยู่ๆก็เน้นจู่โจมมาเฉย เฮ้ยชึบ มา ตายไม่เอ่ยไม่ตาย โดนไปยี่สิบเอ็ด รีบรีบปิดฉากเร็วเข้าเพื่อนเฮ้ยชึบ เออตายซะอุ้ยโดนสี่ โจมตียี่สิบสองไอ้บ้าเอ้ยอืมต้องแรงๆนั่นแหละเออสเตโก มาลุยกันหน่อยชึบ เดี๋ยวผมอุ้ยโดนก่อนยี่สิบเอ็ดอืมน่าจะต้องป้องกันสักเล็กน้อยฟราบป้องกัน เอออย่าเพิ่งตายอืม กันเลยเพื่อนโอ้ยโดนสี่ เอาละฟรึบสามสิบสามป้องกันสิบเก้า เฮ้ย อ่าอย่าเพิ่งตายเพื่อนอุ๊ย อ๋อแบบนี้ได้อยู่ เฮ้ยสามสิบสามป้องกันสิบแปดอืมสิบหก เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยยังไม่ตายอีก เฮ้ยคราวนี้โจมตีก่อนหรือเปล่าอืม เร็วอุ้ยไม่ตาย เอื้อไม่รอดคราวนี้ปิดฉากสเตโกไปซะเถอะอุ๊ยโดนศูนย์ เฮ้ยป้องกันโคตรเยอะ อืม แสดงว่าเราจะต้อง critical หน่อยอู้ ชนะสี่รอบลาละเพื่อน ตายซะเย่ victory เปิดกล่องสมบัติกันเถอะเพื่อน รางวัลทัวร์นาเมนต์ท้องฟ้าคืออะไรเอ่ยเฮ้ยได้มงกุฎอุ้ย ได้ฟอสซิล นี่มันกระดูกอะไรวะเนี่ย กระปุกหมู อุ้ยเงินเจ็ดพัน แล้วก็ได้การ์ดโอเคแล้วเราก็อ๋อสามารถเล่นได้อีกเรื่อยๆครับผม เล่นห้าครั้งได้รางวัลอ๋อ เดี๋ยวในตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูไดโนเสาร์ตัวใหม่ เริ่มการขุดเลยเพื่อนเอาละปลดล็อกอุ้ยการขุดฟอสซิลบนหุบเขาหมื่นสองครับผมตัวอะไรเอ่ยนี่เริ่มมาก็อุ้ยเหมือนจะเป็นหัวกะโหลกของไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งมีเขี้ยวแบบนี้อย่าบอกนะ ว่าเป็นสายพันธุ์กินเนื้อ อืม ค่อยๆประกอบส่วนหัวยังไม่ครบ นี่เราจะต้องวางแผนปั๊บปั๊บปั๊บเอาละขุดแบบนี้มาก่อน นี่ได้มาแบบชิ้นยาวๆเหมือนตะปูงอๆเลยนะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ระเบิดตรงนี้กันนิดหนึ่งจัดไปเลยเพื่อนบรึม นี่ครบแล้วหัวกะโหลก มาแล้วก็ขุดจนหมดหน้าจอ ดูสิ อีกชิ้นหนึ่งซ่อนอยู่ตรงนี้ตอนนี้นี่บอกเลยว่าขุดได้ยาวๆเพราะว่าตังของพี่มีเป็นแสนนะผมเอาละคราวนี้นี่โอ้ย เพิ่งเห็นว่าอุ้ย กระดูกตะปูทำไมเยอะแยะเอ้ยครบเรียบร้อยไม่เปลืองระเบิดแล้วกะโหลกอีกตัวหนึ่งยังไม่โผล่คราวนี้ก็ ฟอสซิลรูปร่างแปลกๆเอาละขอให้แบบว่าไม่ต้องใช้ระเบิดละกันต้องใช้จนได้ไม่เป็นแหละบรึม โอเคตอนนี้ก็ ตังหมดเกลี้ยงครับผมแม่กลับกันเถอะไดโนเสาร์ตัวใหม่สองตัวดูสิอู้นี่มันไดโนเสาร์คอยาวพันธุ์ใหม่แน่นอนอุ้ยทำไมกระดูกนี่เรียงชิดติดกันขนาดนี้แล้วก็เจ้าตัวนี้อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยมีเขี้ยวแบบแหลมๆเกือบจะครบแล้วนะเดี๋ยวต้องขุดนิดหนึ่ง เอาเงินมาสี่หมื่นไดโนเสาร์เข้าไปอยู่ผิดคอก เอามันกลับที่เดิม ตัวไหนเอ่ย อืม อยู่ผิดที่ผิดทาง เอ นี่ไง อีกัวโนดอนบ้าหรือเปล่า มาอยู่กับแองคิโรซอรัส ถึงเวลาประกอบกระดูกเจ้าไดโนเสาร์ แม่เดคิวล่า เขี้ยวยาวออกมาสองซี่ แล้วใช้กระดูกเยอะจริงๆ ออกมาเลยเพื่อน ไดโนเสาร์ตัวใหม่ ใช้เวลาประมาณ อู้ เกือบหกชั่วโมง รอดูคราวหน้าละกัน แต่ตอนนี้เราก็รู้ชื่อแล้วนะ อินซีซิโวซอรัส อ่านชื่อแทบไม่ถูก ส่วนเจ้านี่จะใช่บราคิโอซอรัสหรือเปล่า ไดโนเสาร์กินพืช คอยาวที่หลายๆคนน่าจะรู้จัก ไว้จะต้องไปสะสมฟอสซิลของเจ้านี่ก่อน แล้วเดี๋ยวมาให้เห็นกันอีกทีหนึ่ง ในคราวหน้านะครับผม เดี๋ยวจะพามาให้เห็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่ ยังไงก็รอคอยติดตามรับชมกันด้วย แม่รับรองว่าสนุกสนานเพลิดเพลิน ถ้าอยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะ ไว้จะรีบมาต่อให้ดูกัน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วย ในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอุ้ย เจ้าสายพันธุ์ไตรเซราทอปตัวใหม่นี่โจมตีเจ็ดสิบ <laughs> แรงเกินไปแล้ว